กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร เมนูปลาทูต้มมะดัน มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีปลาทูนึ่ง เครื่องต้มยำ แล้วก็มะดันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะนำเครื่องต้มยำและมะดันนะคะ ลงไปต้มน้ำก่อนค่ะ หลังจากนั้นเมื่อน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่ปลาทูลงไปค่ะ แล้วก็จะปรุงรสปลาทูต้มด้วยเกลือ น้ำปลา มะนาว แล้วก็พริกค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ